ศรีศิขเรศวรคือชื่อที่แท้จริงของปราสาทพระวิหารที่ไม่ค่อยมีใครเอ่ยถึงแม้จะไพเราะเสนาะหูกว่าชื่อปราสาทพระวิหารหรือเขาพระวิหารมากมายเหมือนกับความงามและคุณค่าทางโบราณคดีของตัวปราสาทที่ถูกละเลยบดบังด้วยความร้อนแรงทางการเมืองมานานหลายทศวรรษทั้งที่ปราสาทหินแห่งนี้มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมมากพอที่จะได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก ศรีศิขเรศวรหรือภูเขาแห่งพระอิศวรเป็นปราสาทที่เก่าแก่กว่านครวัดอภิมหาปราสาทหินสัญลักษณ์ประจำชาติของชาวกัมพูชาความโดดเด่นที่สุดของศรีศิขเรศวรก็คือที่ตั้งซึ่งล่องลอยเด่นเป็นสง่าอยู่บนหน้าผามีผืนแผ่นดินเขมรต่ำรองรับอยู่ด้านล่างจึงเปรียบเสมือนวิมานของพระศิวะบนยอดเขาพระสุเมรุอย่างแท้จริง แต่ความงามด้านโบราณคดีของปราสาทหินแห่งนี้ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าชัยภูมิที่ได้เปรียบศรีศิขเรศวรเป็นที่รวบรวมศิลปะหลายยุคตั้งแต่บาปวนบันทายศรีและยังมีบางส่วนที่มีลักษณะใกล้เคียงกับศิลปะของนครวัดที่นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนของศิลปะขอมแบบผสมผสานที่หาชมได้ยาก งานศิลปะชิ้นโดดเด่นที่สุดของปราสาทพระวิหารต้องยกให้กับภาพหินแกะสลักรูปเทวดากวนเกษียรสมุทรซึ่งประดับอยู่บนหน้าบันของโคปุระปราสาทชั้นที่สี่ของศรีศิขเรศวรภาพหินแกะสลักบนหน้าบันนี้อาจไม่เป็นที่รู้จักสำหรับคนไทยและนักโบราณคดีทั่วโลกมากเท่ากับทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์ของปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์แต่ก็ถือเป็นหนึ่งในภาพสลักหน้าบันที่สวยงามและมีรายละเอียดสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาศิลปะวัตถุของโบราณยุคเดียวกัน นอกจากศิลปะวัตถุชิ้นสำคัญเหล่านี้หากใครได้ไปเดินเที่ยวชมปราสาทพระวิหารก็จะพบความงามที่แอบซ่อนอยู่ในทุกโครงสร้างตั้งแต่ซุ้มประตูหน้าบันเสาไปจนถึงรูปปั้นสิงห์และเสานางเรียงที่ประดับประดาอยู่ตามระเบียงทางเดินรอบปราสาทซึ่งคงจะน่าเสียดายอย่างยิ่งหากความงามเหล่านี้ถูกบดบังด้วยการเมืองเรื่องเขตแดนทั้งที่ในอดีตดินแดนแถบนี้ทั้งหมดล้วนเคยอยู่ใต้ร่มมหาอาณาจักรเดียวกัน
หากพูดถึงปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่คงหนีไม่พ้นปราสาทนครวัดนครธมที่อยู่ในกัมพูชา หรือปราสาทหินที่มีความพิเศษอย่างพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ที่พระอาทิตย์จะส่องทะลุประตู สิบห้า บานพร้อมกัน ขณะเดียวกันก็ยัง